อ๋อคือลักษณะรถมาใหม่นะครับ นี่คือกระบวนการใหญ่นะครับ
มันจะ
รถ
ทุกคันมาจอดรถ
เป็น
มอเตอร์ไซค์ข้ามชาตินะครับ
แต่ ทุกคันจอดรถแต่
ทุกคันจะมีแต่กุญแจติดแล้วก็จะมีหมายเลขรหัสด้วยทุกตัว
กุญแจหมดเลย นี่นะ
มีออเดอร์เรียบร้อยนี่
นี่
ให้ผู้กอง
นะ
มีกุญแจรถหมดนะ
ให้ลองอธิบายนะ
แต่ทำไมเจ้าของไม่รักรถเลยเนาะป้ายทะเบียนก็ไม่ติดแผ่นป้ายสักคันเลยเนี่ย ตอนขับมาใช้พรบไหนเนี่ย
โน ยังใหม่อยู่เลยเนี่ยครับ
กองครับมัน
โอ้โห
มีรถ กุญแจเสียบไว้หมดน้องแล้วมี
เสียบทุกคันเลย
เสียบทุกคันเลย
รถใหม่มีรหัส
ปอมเอาผ้าทิชชู่มาหน่อย ชู่มาหน่อยทิชชู่
เออแล้วฝากรถไม่ฝากกุญแจนะ
โอ้ยังมาวันนั้นหมดอ่ะ
มาฝากกันยังไงห้อย
ลูกพี่ยืมมาเยี่ยมพี่
ห้อยลงเอามาฝากแบบไหนห้อยลงเพื่อไปเนี่ย
เยี่ยม
ฝากคำเข้ามาไง
เอาถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
โอ
ช่วยเป้ลี่ยนพัดกันค่ะ มันก็เอากระสอบนี่ใส่ซ้ายหั่นเอาไปนี่เดี๋ยวเราไปเทไว้ให้เตา
มันจะกระเทือน
พวกจะลงใส่ให้
เบอร์หนึ่งเบอร์สองมันใหญ่นะมันต้องเที่ยวเลย
เอาไปกล่องเลี้ยงไว้ให้
กระเทือนมาได้ลำเดียวเนี่ย คุดมันบนเนี่ย
คุณใส่ซ้ายนี่กับพี่ เอาซ้ายนี่มาใส่เลย ใส่มาใส่เราลง
ผมก็บอกเปิด
เหมือนมันมีเหล็กตัวยูเนี่ยครับเขา